โอเคครับ วันนี้เราได้ Ducati 939 Super Sport นะครับ เข้ามาทำการ service ที่ร้านนะครับ แล้วก็เราจะใช้เครื่องมือ P-TYM 021 เราก็ on switch นะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะไปที่เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ ไปที่ Ducati นะครับ ไปที่ Ducati แล้วก็ไปที่ S Series ครับ นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ 2 เมนูได้นะครับ ใช้ที่ S Series กับ Hypermotard 939 ได้นะครับ แต่เราจะเข้าไปที่ S Series ก่อน นะครับ ก็จะไป Super Sport นะครับ เนี่ยครับ ก็คือปี 2017 ถึง 2019 เนี่ยครับ ก็มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดู Live Data กัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Live Data กันครับ มาเรียบร้อยครับ ก็มีทั้งหมด 11 หน้านะครับ ตัวของ Super Sport จะมีเพียง 9 หน้านะครับ แต่ถ้าเราใช้ของ Hypermotard เราจะได้ 11 หน้าเต็ม นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นได้ชัดก็คือนี่คือตัว เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ จะได้ 9 หน้านะครับ 9/11 เห็นไหมครับ หน้า 8 นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ นี่คือเราสามารถตรวจเช็คและวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าหลักนะไปดูโค้ดกันครับว่ารถคันนี้มีโค้ดไหม เดี๋ยวจะไปดูที่ list โค้ดกันครับว่าโค้ดคันนี้มีติดโค้ดไหมนะครับ ไปดูกันครับ เนี่ยครับ เนี่ยโค้ดมานะครับ ตอนนี้โค้ดมา เนี่ยโค้ดมา ที่เห็นนะครับ ที่ติดโค้ดอยู่ นะครับ นะครับ ติดโค้ดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลบโค้ดกันครับ ว่า เราจะออกไปลบโค้ดกันครับ เดี๋ยวเราจะไป erase กันครับ เดี๋ยวเราลบโค้ดนะครับ ลบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ อ่านโค้ดครับ ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยเราลบโค้ดเรียบร้อยครับ รถคันนี้ Super Sport 939 นะครับ Ducati ก็ใช้เครื่องมือในการลบโค้ดเรียบร้อยนะครับทำให้เห็นนะครับว่าเราสามารถทำได้ ลบโค้ดเช็คโค้ดได้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ การดำเนินการในการตรวจสอบวิเคราะห์รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ เราดำเนินการโดย Panombigbike Yes Biker ทำดีเยี่ยม แมปบิ๊กไบค์เซอร์วิสสกายวอล์กเกอร์ร่วมกันดำเนินการในการตรวจเช็ควิเคราะห์ในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ